สวัสดีคุณลุงคุณป้าทุกท่านที่รักจากช่อง สุขใจในบั้นปลาย เคยสงสัยไหมว่า หากความรักกลายเป็นกับดักทางจิตวิญญาณ และคนที่เรารักที่สุดกลับเป็นคนที่ผลักเราลงไปในนั้น เราจะทำอย่างไรเพื่อเอาตัวรอด บางคนเลือกเงียบ บางคนพยายามหนี และบางคน อย่างหญิงสาวในเรื่องราววันนี้ ต้องเจ็บปวดถึงขีดสุดเพื่อค้นหาตัวตนของตัวเอง เรื่องนี้ไม่ใช่ข่าวลือ ไม่ใช่ตำนานโบราณ แต่เป็นเศษเสี้ยวของความจริงที่ทั้งแปลกประหลาด เจ็บปวด และหลอกหลอนที่ซึ่งความรักถูกพันธนาการด้วยความทะเยอทะยานและพิธีกรรมลึกลับ หากเรื่องในวันนี้ทำให้คุณลุงคุณป้ารู้สึกว่ามีความหมายและควรค่าต่อการพิจารณา ขอให้ช่วยแชร์วิดีโอนี้ให้คนที่คุณรัก และอย่าลืมกดติดตามช่อง สุขใจในบั้นปลาย เพื่อร่วมเดินทางต่อไปกับเรื่องราวที่ลึกซึ้ง เต็มไปด้วยคุณค่าและความเป็นมนุษย์ ค่ำวันนั้น ท้องฟ้าเชียงใหม่พลันแปรเปลี่ยน ฝนเทลงมาอย่างบ้าคลั่ง สายน้ำกระหน่ำกระทบหลังคาสังกะสีของโรงพยาบาลจังหวัด ทำให้บรรยากาศที่เงียบเหงาอยู่แล้วยิ่งมืดมนเย็นยะเยือก เวลาในห้องฉุกเฉินบอกตีหนึ่ง แสงไฟสีเหลืองทอดตัวตามทางเดินยาว เพิ่มความรู้สึกวังเวงที่แทรกอยู่ในทุกลมหายใจของค่ำคืน พยาบาลเวรที่ง่วงงุนหลับพับคาเคาน์เตอร์ จู่ๆประตูหน้าโรงพยาบาลก็เปิดผาง ลมเย็นพัดแรงพร้อมละอองฝนถาโถมเข้ามา กลางพื้นเปียกชุ่ม มีเงาร่างหนึ่งโซเซเข้ามา เป็นหญิงสาวคนหนึ่ง ตัวเปียกโชกทั้งร่าง เส้นผมเปียกแนบติดใบหน้า มือทั้งสองกอดท้องแน่นเหมือนกำลังยื้อยุดกับบางสิ่งที่กำลังจะระเบิดออกมา เธอก้าวไปได้ไม่กี่ก้าวก็ทรุดตัวลง หอบหายใจแรง ใบหน้าซีดเผือดไร้ชีวิต อย่าให้เขาเจอหนู เธอพึมพำเหมือนคำสั่งเสีย แล้วร่างก็ฟุบแน่นิ่งลงบนพื้นกระเบื้องเย็นเฉียบ พยาบาลร้องลั่นเรียกความช่วยเหลือ ไม่ถึงไม่กี่นาที หมอเวรดร.สุรินทร์ก็มาถึง เขาเป็นหัวหน้าแผนกอายุรกรรมของโรงพยาบาล ชายวัย50กว่า ใบหน้าใจดีแต่แววตาคมเฉียบ ผ่านเคสหนักมานับไม่ถ้วน เมื่อเห็นหญิงสาวร่างหดเกร็งและริมฝีปากเขียวคล้ำ เขาไม่รอช้า พาเข้าห้องฉุกเฉินเดี๋ยวนี้ ให้น้ำเกลือ วัดความดัน เตรียมตรวจช่องท้อง เสียงเขาชัดเจน เด็ดขาด ฝนยังคงถาโถมอยู่ภายนอก แต่ภายในห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลเชียงใหม่ พายุอีกลูกมืดมนและเงียบงันกำลังก่อตัว และวิลา หญิงสาววัย 23 ปีที่สำหรับเจ้าหน้าที่เวรแล้วคือคนไร้ชื่อเสียง ได้กลายเป็นจุดศูนย์กลางของพายุนั้น ในห้องฉุกเฉิน แสงไฟผ่าตัดส่องสว่างบนใบหน้าซีดขาวของวิลา มือพยาบาลสั่นเล็กน้อยขณะตัดเสื้อเปียกโชกที่แนบติดผิวออก ร่างของเธอบอบบาง มีรอยช้ำจางๆกระจายตามลำตัว เมื่อเปิดผ้าห่มเพื่อตรวจบริเวณช่องท้องด้านล่าง ทั้งหมอสุรินทร์และทีมเวรต่างนิ่งอึ้ง ใต้ผ้าคือบริเวณสงวนที่มีแผลเน่าลึกอย่างน่ากลัว แผลแดงชื้น และจากในนั้นสิ่งมีชีวิตสีซีดจิ๋วคล้ายหนอนแมลงวันกำลังไต่ยั่วเยีย บางตัวมุดเข้าไปตามรอยพับของผิวหนัง เหมือนพยายามซ่อนตัว กลิ่นคาวประหลาดลอยอบอวลทั่วห้องไม่เหมือนการติดเชื้อหรือเนื้อตายใดๆที่เคยเจอ มันไม่ใช่กลิ่นเลือดหรือหนองแต่มันเหมือนกลิ่นของบางอย่างที่กำลังเน่าสลายแบบมีชีวิตอยู่ในร่างมนุษย์ หมอสุรินทร์รีบใส่ถุงมือก้มหน้าตรวจอย่างละเอียด ใต้แผลกล้ามเนื้อท้องของวิลาขยับเบาๆแบบไม่เป็นจังหวะ เขาเอามือแตะลงเบาๆรู้สึกได้ถึงการเคลื่อนไหวไม่ใช่ลำไส้ปกติแต่มันเหมือนบางสิ่งที่เคลื่อนที่ได้เองเหมือนมีชีวิตแยกต่างหาก ความเย็นวาบแล่นขึ้นตลอดแนวกระดูกสันหลังของเขา ไม่น่าใช่การติดเชื้อธรรมดาเขาพูดเสียงเบาแต่ทุกคนในห้องได้ยินชัดเจน เตรียมเก็บตัวอย่างเนื้อด่วนย้ายเธอไปห้องแยกทุกขั้นตอนต้องปลอดเชื้อ 100% หญิงสาวยังไม่รู้สึกตัวแต่ที่มุมปากมีเสียงครางเบา ความเจ็บปวดนั้นยังไม่ถึงขั้นกรีดร้องแต่ดูเหมือนมันกำลังกัดกินเส้นประสาทของเธออย่างช้าๆและความรู้สึกว่ามีบางสิ่งมีชีวิตอยู่ในร่างไม่เพียงทำให้เธอตื่นตระหนกแต่มันทำให้ทั้งห้องฉุกเฉินนิ่งสนิทจนน่าขนลุก ขณะที่พยาบาลกำลังให้น้ำเกลือและวัดความดันวิลาลืมตาขึ้นกระทันหัน แววตาของเธอพร่าเลือนตื่นตระหนกแต่กลับเหมือนกำลังเกาะเกี่ยวกับบางสิ่งที่ลึกยิ่งกว่าความเจ็บ เธอกระซิบเสียงแหบแห้งเหมือนน้ำตาผสมเลือดแห้งอย่าให้หนูตายเขาใช้หนูพิธีกรรมหนูไม่อยากเป็นเครื่องบูชา หมอสุรินทร์ชะงักคำพูดที่หลุดรอดออกมานั้นไม่ใช่คำเพ้อของผู้ป่วยติดเชื้อในภาวะเพ้อคลั่งแต่มันคือเสียงวิงวอนจากวิญญาณที่ถูกพันธนาการ เขาก้มหน้าเข้าใกล้ถามว่าเขาคือใครวิลาเธอกำลังพูดถึงใคร พงชัยเธอพึมพำแฟนเก่าเขาบอกว่าถ้าฉันยอมแลกเขาจะพาฉันไปสู่อีกชีวิตหนึ่งแต่ฉันไม่รู้ว่ามันคือพิธีกรรมคือการยืมวิญญาณคือการแลกเปลี่ยนชะตาด้วยจิตวิญญาณของฉันเอง แม้ถ้อยคำจะสะดุดและขาดหายแต่มันก็เพียงพอที่จะทำให้หมออย่างสุรินทร์ผู้ที่เชื่อในวิทยาศาสตร์มาตลอดชีวิตต้องยืนนิ่งไปชั่วครู่ พิธีกรรมยืมวิญญาณแลกเปลี่ยนชะตาสำหรับบางคนมันอาจเป็นเพียงคำเพ้อแต่สำหรับสุรินทร์มีบางอย่างไม่ถูกต้องตั้งแต่สิ่งมีชีวิตในร่างของหญิงสาวไปจนถึงสภาพจิตใจที่เหมือนถูกผนึกไว้ด้วยความกลัวลึกล้ำ เขาไม่ลังเลคว้าโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดรายชื่อที่คุ้นตาดร.อัญชลีผู้เชี่ยวชาญด้านพิธีกรรมพื้นบ้านและความเชื่อของชาวเขาทางภาคเหนือ เธอเคยช่วยสุรินทร์ในเคสประหลาดที่แม่ฮ่องสอนดินแดนที่เส้นแบ่งระหว่างวิทยาศาสตร์กับจิตวิญญาณแทบไม่มีอยู่จริง เสียงโทรศัพท์ดังยังไม่ถึง2 ครั้งเสียงผู้หญิงที่สุขุมก็ดังขึ้น อัญชลีพูดค่ะ ผมสุรินทร์ผมมีเคสที่อธิบายด้วยวิทยาศาสตร์ไม่ได้หญิงสาวคนหนึ่งแผลเน่าลึกมีตัวอ่อนมีชีวิตพูดถึงพิธีกรรมยืมวิญญาณแลกชะตาคุณมาที่เชียงใหม่คืนนี้ได้ไหม มีความเงียบชั่วขณะ ฉันจะออกเดินทางทันทีแต่สุรินทร์ถ้ามันคือการยืมวิญญาณนี่ไม่ใช่เรื่องของคนคนเดียวมันคือเรื่องของทั้งพิธีกรรมและบางครั้งการเชื่อมต่อนั้นไม่ได้เป็นทางเดียว เขากำโทรศัพท์แน่นหันกลับไปมองหญิงสาวที่ยังหมดสติบนเตียงและเขารู้ดีว่านี่ไม่ใช่เคสฉุกเฉินธรรมดาแต่มันคือคำเตือนจากประตูที่มองไม่เห็นซึ่งกำลังเปิดแง้ม เกือบเที่ยงคืนรถกระบะเก่าของดร.อัญชลีก็มาจอดหน้าห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลเชียงใหม่ ผู้หญิงวัยกลางคนร่างบอบบางใส่เสื้อคลุมผ้าฝ้ายแว่นตาทรงกลมขึ้นฝ้าเล็กน้อยเดินเข้ามาเงียบๆพร้อมกับบรรยากาศที่เคร่งเครียดหนักหน่วงราวกับฝนที่หยดเบาๆนอกระเบียง หมอสุรินทร์พาเธอไปยังห้องผู้ป่วยที่วิลานอนอยู่กำลังได้รับน้ำเกลือและยากล่อมประสาทอ่อนๆบนหน้าจอจังหวะหัวใจของเธอยังสั่นไหวไม่มั่นคง ดร.อัญชลีเดินเข้าไปใกล้วางมือลงบนหน้าผากของผู้ป่วยสายตามองไปยังแผลเน่าที่ผ่านการทำความสะอาด หลังจากเงียบไปไม่กี่นาทีเธอก็ถอนหายใจเบาๆแล้วหันไปพูดกับหมอสุรินทร์ สำคัญปิติเธอว่า คืออะไรเขาถาม พิธีกรรม391ในพิธีโบราณที่พบได้ในชุมชนทางภาคเหนือแต่แทบไม่มีใครเชื่อว่ายังมีคนปฏิบัติอยู่ประกอบด้วย3บทบาทผู้เริ่มพิธีคือผู้ทำพันธสัญญากับพลังลี้ลับเพื่อแลกโชคชะตาผู้ส่งผ่านผู้ที่สร้างการเชื่อมต่อผ่านความรู้สึกและสุดท้ายผู้ถูกสังเวยบุคคลที่ถูกใช้เป็นประตูเพื่อให้พิธีเสร็จสมบูรณ์ หมอสุรินทร์นิ่งอึ้ง แล้วเธอคือ อัญชลีพยักหน้าคนที่3เครื่องสังเวย เธอชี้ไปยังหน้าท้องของวิลาการเคลื่อนไหวที่ไม่เป็นธรรมชาติตัวอ่อนไม่ใช่เรื่องบังเอิญพวกมันคือส่วนหนึ่งของพิธีกรรมตามตำนานเมื่อผู้ที่3รับพลังงานอุบาทเข้ามาทั้งหมดร่างกายจะเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าเงาสะท้อนของเจ้าภาพหมายถึงมีบางสิ่งที่อาศัยอยู่ได้ด้วยความกลัวและศรัทธาที่บิดเบี้ยวของพวกเขา เธอเดินไปที่หัวเตียงโน้มตัวลงกระซิบข้างหูของวิลา ถ้าหนูได้ยินครูจงจำไว้ว่าหนูไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นเครื่องสังเวยหนูคือมนุษย์ไม่มีใครมีสิทธิ์ใช้หนูเป็นประตู วิลาไม่ได้ตอบแต่หยดน้ำตาไหลลงจากหางตาที่ปิดสนิทอย่างเงียบเชียบ และที่มุมหนึ่งของห้องหลอดไฟกระพริบวูบขึ้นเบาๆ เพียงหนึ่งครั้งเหมือนเป็นสัญญาณเตือน ประตูกำลังเปิดแง้มและหากไม่หยุดมัน มันจะเปิดออกจนหมด เช้าวันรุ่งขึ้นวิลาตื่นขึ้นมาแววตาของเธอยังคงพร่ามัวแต่เริ่มมีปฏิกิริยาต่อแสงสว่างดร.สุรินทร์และดร.อัญชลีอยู่ข้างเตียง หลังจากพยาบาลตรวจสัญญาณชีพและลดปริมาณน้ำเกลือทั้งสองก็นั่งลงข้างเธอถามเบาๆว่าวิลาหนูเล่าให้พวกเราฟังได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นจะเริ่มตรงไหนก็ได้ตามที่หนูพร้อม วิลาเงียบอยู่นานใบหน้าซีดขาวของเธอเหมือนถูกกลืนด้วยเงาอดีตแต่เส้นสายแห่งความทรงจำกำลังไหลกลับมาทีละชั้นทีละชั้น เธอมองออกไปนอกหน้าต่างฝนหยุดตกแล้วแต่ท้องฟ้าเชียงใหม่ยังคลุมด้วยสีเทาอึมครึม ตอนแรกเขาเป็นคนดีมากเธอพูดเสียงแผ่วพงชัยแฟนเก่าของหนูเรารู้จักกันตอนงานสัมมนาเกี่ยวกับการเริ่มต้นธุรกิจเขาฉลาดพูดเก่งมีเสน่ห์เขาบอกว่าคนรุ่นใหม่ไม่ควรใช้ชีวิตธรรมดามีแต่คนกล้าหาญเท่านั้นที่จะไปถึงอีกฟากของความสำเร็จ วิลากลืนน้ำลายเบาๆเสียงเธอเริ่มขาดเป็นช่วงๆเขาชวนหนูเข้ากลุ่มนักธุรกิจรุ่นใหม่พวกเขานัดกันทุกสุดสัปดาห์แบบลับๆบอกว่าเพื่อแบ่งปันโอกาสแต่หนูไม่เคยได้ไปด้วยเลยพงชัยบอกว่าหนูยังไม่ถึงระดับที่เข้าใจได้ แววตาวิลาเริ่มพร่ามัว คืนหนึ่งหลังจากเราอยู่ด้วยกันเป็นครั้งแรกในหลายสัปดาห์ที่เขากลับมาอ่อนโยนหนูนึกว่าทุกอย่างดีขึ้นแล้ว เธอหยุดลำคอตีบตันน้ำตาเอ่อขึ้น เช้าวันต่อมาเขาไม่อยู่ข้างเตียงแล้วไม่ทิ้งข้อความไม่โทรกลับไม่มีคำใดเหมือนไม่เคยมีอยู่จริงเหมือนกับว่าหนูเป็นแค่ประตูที่เขาเปิดแล้วเดินผ่านไปโดยไม่หันกลับมา วิลาโอบตัวเองตัวสั่นเทาเหมือนอยากหลุดออกจากร่างที่บอบช้ำจากคืนวันนั้น ดร.อัญชลีเอื้อมมือมาจับมือเธออบอุ่นและมั่นคงลูกไม่ได้อยู่ลำพังเธอพูดและลูกไม่ได้บ้าสิ่งที่เกิดขึ้นกับลูกมันจริงและตอนนี้ถึงเวลาที่ลูกต้องทวงคืนความเป็นมนุษย์ของตัวเองแล้ว วิลาพยักหน้าเบาๆแต่ในใจเธอรู้ดีว่าหลังจากคืนนั้นไม่มีอะไรในตัวเธอเหมือนเดิมอีก คนที่เธอเคยรักได้หายไปเหลือทิ้งไว้แค่ประตูที่เปิดออกไม่เพียงแค่ความเจ็บปวดแต่มันคือพิธีกรรมที่ยังไม่จบ เย็นวันนั้นท้องฟ้าเชียงใหม่กลายเป็นสีเทาหม่นก้อนเมฆหนาทึบคลุมเทือกเขาที่อยู่ไกลลิบไม่มีฝนแต่ลมเย็นพัดมาอย่างประหลาด รถที่พาวิลามาหยุดอยู่หน้าวัดหนองคำวัดเก่าแก่บนเนินเขาโดดเดี่ยวกำแพงอิฐเก่าเต็มไปด้วยตะไคร่ประตูไม้แกะสลักด้วยสัญลักษณ์ประหลาด หลวงปู่ธรรมเจ้าอาวาสยืนรออยู่แล้วรูปร่างผอมแต่ดวงตาลึกซึ้งราวกับเห็นทะลุหลายชาติภพ ไม่มีคำทักทายมีเพียงคำสั้นๆไม่มีพิธีใดแรงไปกว่าการตื่นขึ้นจากภายในลูกพร้อมหรือยัง วิลาพยักหน้าก้าวเข้าสู่พระอุโบสถสถานที่ซึ่งเตรียมไว้สำหรับพิธีแก้สาย พื้นกระเบื้องทั้งสี่มุมปูด้วยเสื่อขาวตรงกลางเป็นวงกลมวาดด้วยผงเถ้าธูป ควันธูปลอยคลุ้งกลิ่นจันทร์ผสมกับเสียงสวดมนต์เป็นจังหวะราวกับมาจากห้วงลึกแห่งจักรวาล ดร.อัญชลีนั่งอยู่ข้างๆนิ้วคลึงลูกประคำปากไร่มนต์โบราณของชาวล้านนา หลวงปู่เริ่มสวดเสียงดังขึ้นทุกถ้อยคำต่ำลึกทุกจังหวะระฆังเหมือนเจาะเข้ากลางใจของวิลา เธอนั่งกลางวงกลมหลับตาวางมือลงบนเข่าลมหายใจของเธอถี่เร็ว ความทรงจำหลั่งไหลกลับมาใบหน้าพงชัยแววตาไร้อารมณ์คำกระซิบเธอเหมาะที่สุด จากนั้นคือค่ำคืนนั้นแสงเทียนสลัวจูบเย็นชาและช่วงเวลาที่เธอรู้สึกว่าเธอไม่ใช่ตัวเองอีกต่อไป ทันใดนั้นท่ามกลางหมอกธูปที่หมุนวนเงาร่างของชายคนหนึ่งปรากฏขึ้น ใช่เขาพงชัยไม่ใช่ด้วยเนื้อหนังแต่เป็นเงาจางที่รวมกันระหว่างแสงและภาพลวง เขามองเธอไร้อารมณ์ด้วยดวงตาลึกเหมือนเหวที่ไม่มีที่สิ้นสุด วิลาตัวสั่นหน้าอกเหมือนถูกบีบแน่น แต่แล้วเธอกำหมัดแน่นตะโกนลั่นกลางเสียงสวดมนต์ฉันไม่ใช่เครื่องสังเวย เสียงเธอก้องสะท้อนไปทั่วพระอุโบสถทำให้ควันธูปหมุนวนแสงเทียนสั่นไหว เงาพงชัยหายวับไปสลายเป็นอากาศเหมือนไม่เคยมีอยู่ แต่ในหัวใจของวิลามีบางสิ่งที่ถูกปลดออกเชือกที่มองไม่เห็นกุญแจที่ไม่เคยรู้ว่ามีได้ขาดลงแล้ว เธอฟุบลงน้ำตาไหลพรากไม่ใช่เพราะความกลัวอีกต่อไปแต่เพราะความโล่งใจ เธอเพิ่งเปิดประตูของตัวเองและจะไม่มีใครเข้ามาได้อีก และพิธีกรรมการแก้สายได้เริ่มทำงานตั้งแต่เสียงต่อต้านแรกที่เปล่งออกมาแล้ว วินาทีที่วิลาตะโกนว่าฉันไม่ใช่เครื่องสังเวยมันเปรียบเสมือนคมดาบที่ฟันฉับลงบนเชือกที่มองไม่เห็นซึ่งพันธนาการเธอมาตลอด พระอุโบสถพลันสั่นสะเทือนไม่ใช่เพราะลมหรือแผ่นดินไหวแต่เพราะพลังงานหม่นมัวที่กำลังถูกฉีกขาดกลางอากาศ แสงเทียนสั่นไหวแล้วดับลงทีละครึ่งเหลือไว้เพียงความมืดมัวสลัวราวกับเส้นแบ่งระหว่างสองโลกกำลังถูกลบเลือน หลวงปู่ธรรมยังคงสวดมนต์ด้วยเสียงต่ำแน่นน้ำเสียงของท่านในตอนนี้ไม่ใช่เพียงบทสวดอีกต่อไปแต่มันคือคมมีดที่ไร้เสียงตัดทะลวงพลังอาคมที่ห่อหุ้มวิลา ดร.อัญชลีลุกขึ้นทันทีหยิบผ้าแพรแดงจากกระเป๋าผ้าที่ถูกปลุกเสกไว้ล่วงหน้าวางเบาๆบนกระหม่อมของวิลา เธอร่ายมนต์ด้วยภาษาบรรพกาลที่สูญหายไปแล้วมือแตะเบาๆบนไหล่ของวิลาคล้ายกำลังปัดฝุ่นแต่แท้จริงคือการตัดการเชื่อมโยง วิลารู้สึกเหมือนตัวเองถูกปลดล็อกแรงกดทับที่อกค่อยๆคลายอาการบีบเกร็งที่ท้องหายไป ในหัวของเธอเสียงกระซิบจากพงชัยคำพูดซ้ำซากที่หลอกหลอนไม่หยุดจู่ๆก็เงียบหาย ไม่ใช่แค่จางไปแต่มันหายไปเหมือนไม่เคยมีอยู่เลย ที่มุมหนึ่งของพื้นวงกลมที่สร้างจากเถ้าธูปแตกออกอย่างลึกลับทั้งที่ในอุโบสถไม่มีแม้แต่ลม หลวงปู่หยุดสวดลืมตาหันไปมองวิลา ท่านพยักหน้าเบาๆแล้วหันไปพูดกับอัญชลีการเชื่อมต่ออาคมถูกตัดแล้วจิตวิญญาณได้คืนตำแหน่งของมัน วิลายังตัวสั่นเล็กน้อยเหงื่อไหลเต็มหน้าผาก แต่ในดวงตาของเธอไม่มีความหวาดกลัวอีกต่อไป แทนที่คือประกายแห่งชีวิตแสงของผู้รอดที่เพิ่งหลุดพ้นจากนรกไร้รูปร่างด้วยพลังใจของตัวเอง คำปฏิเสธที่ดูเรียบง่ายนั้นแท้จริงแล้วคือการโจมตีอย่างรุนแรงที่สุดต่อโครงสร้างของพิธีกรรม มันทำลายบทบาทของเธอใน3ขั้นพิธีสัมกร PITI ทำให้กลไกทั้งหมดล่มสลายจากภายใน และที่น่าประหลาดที่สุดคือมันไม่ได้มาจากคาถาใดไม่ได้มาจากใครแต่มาจากเสียงของวิลาเองจากหัวใจของเธอ หลังจากพิธีแก้สายที่วัดหนองคำวิลาถูกพากลับไปโรงพยาบาลเชียงใหม่เพื่อติดตามอาการ แม้จะหลุดพ้นจากอาคมแล้วแต่ใจเธอยังไม่สงบ ในใจของเธอมีคำถามเดียวดังก้องอยู่ตลอดถ้าฉันคือคนที่สามแล้วคนที่สองอยู่ที่ไหน คำตอบมาเร็วกว่าที่เธอคาด3 วันถัดมาข่าวสั้นถูกโพสต์ในกลุ่มลับของนักวิจัยด้านพิธีกรรมท้องถิ่น ชลิดานักศึกษาปี 3 คณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยลำปางหายตัวไปอย่างลึกลับหลังจากเรียนกลุ่มช่วงค่ำหญิงสาวคนนี้เคยอยู่ในรายชื่อเพื่อนของพงชัยบนโซเชียลมีเดียและตามข้อมูลที่ได้เธอเคยเข้าร่วมงานสัมมนาที่พงชัยเป็นวิทยากรเมื่อ3 เดือนก่อน วิลานิ่งงันเมื่อเห็นรูปของชลิดาแววตาในภาพเหมือนเธอในวันวานก่อนรู้ว่าโดนลากเข้าสู่พิธี ไร้เดียงสาเต็มไปด้วยความหวังและบอบบาง เธอไม่อาจอยู่นิ่งเฉย วิลาติดต่อหมอสุรินทร์และดร.อัญชลีทันทีขอเข้าร่วมในการสืบสวน เธอรู้ว่าอันตรายยังไม่จบแต่ที่ชัดเจนกว่านั้นคือ ไม่มีใครเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นได้เท่าเธออีกแล้ว ด้วยความร่วมมือพิเศษจากตำรวจจังหวัดเชียงใหม่หน่วยสอบสวนพิเศษจึงถูกตั้งขึ้น ในฐานะผู้รอดชีวิตวิลาเข้าร่วมในฐานะพยานพิเศษและที่ปรึกษาด้านพฤติกรรม จากหลักฐานเพียงเล็กน้อยประวัติการเดินทางข้อมูลแฝงจากแอปพลิเคชันแชร์เอกสารของกลุ่มพิธีกรรม และโดยเฉพาะลิงก์ลับที่เคยปรากฏในโน้ตบุ๊กเก่าของพงชัยทีมสอบสวนได้ติดตามไปยังสถานที่ลึกลับแห่งหนึ่งในชานเมืองลำพูน สถานที่แห่งนั้นเคยเป็นทรัพย์สินของบริษัทลงทุนสตาร์ทอัพที่ปิดกิจการไปแล้ว ด้านนอกคือบ้านสองชั้นออกแบบเรียบง่ายแต่ภายในถูกปิดหน้าต่างมิดชิดผนังบุฉนวนเก็บเสียง กล้องวงจรปิดรอบบ้านใช้งานไม่ได้แต่สายไฟยังต่อกับเสาไฟฟ้าใกล้เคียง เมื่อทีมเฉพาะกิจมาถึงไม่มีใครพูดอะไรมาก ทุกย่างก้าวบนหญ้าแห้งเหมือนเหยียบลงบนสายตานับร้อยคู่ที่มองไม่เห็น วิลายืนอยู่ข้างหัวหน้าทีมมือของเธอกำแน่นสายตาจ้องไปยังประตูไม้หนาหนักตรงหน้า เธอรู้ดีหากมาช้ากว่านี้อีกแค่วันเดียวชลิดาอาจกลายเป็นชื่อถัดไป และถ้าพิธีกรรมยังไม่จบที่นี่ก็คือสถานที่สุดท้าย ประตูห้องใต้ดินเก่าหลังบ้านที่ลำพูนถูกงัดออกด้วยแรงงัดบานพับส่งเสียงแหลมยาวเยือกเย็น กลิ่นอับควันธูปและกลิ่นคล้ายเลือดเก่าปะปนในอากาศหนาแน่น สมาชิกในทีมถือไฟฉายเดินลงบันไดไม้ผุทีละขั้นคำสั่งสั้นๆดังขึ้นเบาแต่เฉียบขาด ใต้ห้องเก็บของแสงไฟฉายกวาดผ่านห้องแคบ แล้วทุกคนก็ชะงัก กลางห้องขนาดเพียง10 ตารางเมตรมีโต๊ะหินกลมสลักสัญลักษณ์วงหมุน3ชั้นซ้อนกันสัญลักษณ์ของพิธี3ขั้นปิติ บนโต๊ะชลิดาถูกมัดแน่นศีรษะพับลงข้อมือทั้งสองช้ำม่วงจากการดิ้นรนปากถูกปิดด้วยผ้าสีดำเธอยังมีชีวิตอยู่แต่ดวงตาเบิกกว้างด้วยความหวาดกลัวร่างกายสั่นไม่หยุดท่ามกลางแสงไฟฉาย เข้าประชิดหัวหน้าทีมสั่งเสียงต่ำ วิลาวิ่งเข้าหาเธอดึงผ้าออกจากปากชลิดาสะอื้นไร้เสียงดวงตาแดงก่ำราวกับไม่เชื่อว่าตัวเองเพิ่งรอดตาย หนูคิดว่าตัวเองจะตายพวกมันกำลังจะทำพิธีเหมือนพี่ ทันใดนั้นประตูด้านข้างห้องใต้ดินเปิดออกบานพับส่งเสียงแหลมอีกครั้ง ร่างหนึ่งก้าวออกมาพงชัย เขาผอมโซผมยุ่งเสื้อผ้าเลอะเทอะแววตาสว่างวาบด้วยความวิปลาสและความยินดีประหลาด เขาหยุดชั่วครู่แล้วหัวเราะเสียงหัวเราะบิดเบี้ยวเย็นยะเยือกไร้ความเป็นมนุษย์ เห็นวิลาเขาพูดด้วยเสียงปนความหลงตัวเองว่าเธอกลับมาจริงๆเพื่อเป็นพยานการสมบูรณ์แบบ วิลายืนขวางหน้าชลิดาไม่กระพริบตาเสียงของเธอเย็นเฉียบ ฉันกลับมาเพื่อจบทุกอย่าง ไม่ต้องรอคำสั่งซ้ำทีมเฉพาะกิจกรูเข้าควบคุม ภายในไม่กี่วินาทีของการยื้อยุดพงชัยถูกจับกดกับพื้นมือถูกใส่กุญแจมือไว้ด้านหลัง แต่เขาไม่ดิ้นไม่ตะโกนมีเพียงเสียงกระซิบที่ทำให้ทุกคนขนลุก ประตูได้เปิดแล้วไม่มีใครปิดมันได้อีก ไม่มีใครตอบ แต่ในใจของทุกคนในห้องใต้ดินคืนนั้นคำนั้นเหมือนมีดที่จารึกไม่ใช่เพราะมันคลุมเครือแต่เพราะมันอาจเป็นจริง วิลามองดูพงชัยถูกพาตัวออกไปมือของเธอกำมือชลิดาที่เย็นเฉียบ เธอรู้แม้พิธีจะถูกขัดขวางผู้นำถูกจับกุมแต่มันยังหลงเหลืออยู่ในจิตใจในร่างกายและในบานประตูที่มองไม่เห็นซึ่งยังไม่ปิดสนิท หลังการช่วยเหลือที่ลำพูนวิลาและชลิดาถูกส่งกลับโรงพยาบาลเชียงใหม่ทันทีในคืนนั้น ทั้งสองได้รับห้องพักพิเศษมีทีมแพทย์เฝ้าดูอาการตลอด 24 ชั่วโมงพร้อมการสนับสนุนด้านจิตวิทยาชลิดายังอยู่ในอาการหวาดผวาผวาตื่นตอนกลางคืนจากภาพหลอนของห้องใต้ดินและเสียงกระซิบประหลาด แต่เมื่อมีวิลาอยู่เคียงข้างเธอก็ค่อยๆสงบลงแววตาค่อยๆฟื้นคืนแสงหลังจากจมอยู่ในความมืดมานาน แต่วิลาไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว แม้ร่างกายยังอ่อนแอแต่จิตใจของเธอแจ่มชัดกว่าครั้งไหน เธอไม่ใช่หญิงสาวที่ตัวสั่นอยู่ในห้องฉุกเฉินอีกต่อไป หลังจากทั้งหมดเธอรู้ว่าเธอคือใครเกิดอะไรขึ้นและทำไมเธอไม่อาจนิ่งเงียบ บ่ายวันหนึ่งเมื่อแสงแดดสาดเอียงผ่านหน้าต่างห้องผู้ป่วยวิลาขออุปกรณ์บันทึกเสียง เธอนั่งตัวตรงสูดหายใจลึกแล้วเริ่มเล่าเรื่องของเธอทีละคำทีละประโยคชัดเจนหนักแน่นราวกับจารึกลงบนหิน ฉันชื่อวิลาฉันเคยเป็นเครื่องสังเวยในพิธีกรรมลวงโลกที่ซ่อนตัวอยู่ใต้ชื่อของความรัก ฉันถูกใช้ถูกส่งต่อถูกทำให้กลายเป็นประตูที่คนอื่นใช้แลกเปลี่ยนชะตา แต่ฉันรอดฉันทำลายพิธีกรรม และฉันจะไม่ให้ใครต้องถูกดึงเข้าไปแบบที่ฉันเคยเป็นอีก เธอหยุดไปครู่หนึ่ง สายตาเธอมองออกไปยังท้องฟ้าเชียงใหม่สูง สีฟ้า และเงียบสงบ เหมือนไม่เคยมีคืนฝนตกใดเกิดขึ้นเลย ฉันเคยเป็นเครื่องสังเวยแต่ตอนนี้ ฉันคือผู้เฝ้าประตู เธอบันทึกเสียงไว้ ตั้งชื่อไฟล์ว่าคำให้การจากหลังประตู ไม่ใช่เพื่อโด่งดัง ไม่ใช่เพื่อเรียกร้องความสงสาร แต่เพื่อให้ใครก็ตาม หากวันหนึ่งเผลอก้าวเข้าใกล้ความมืด ได้รู้ว่า พวกเขาไม่ได้อยู่ลำพัง และว่าหากประตูบานหนึ่งเคยถูกเปิดด้วยคำลวง ความจริงแม้เปราะบางก็เพียงพอที่จะปิดมันลงตลอดกาล ไม่กี่เดือนหลังเหตุการณ์ที่ลำพูนถูกยกระดับเป็นการสืบสวนระดับประเทศ วิลาออกจากโรงพยาบาลอย่างเป็นทางการ ร่างกายของเธอฟื้นตัว และจิตใจมั่นคงกว่าครั้งใด แต่เธอไม่ได้กลับบ้าน และไม่ได้เลือกที่จะหายไปในความเงียบเหมือนที่ใครหลายคนแนะนำ เพราะเธอรู้ความเงียบบางครั้งคือการสมรู้ร่วมคิด ด้วยการสนับสนุนจากดร.อัญชลีและผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาสังคมหลายคน วิลาก่อตั้งโครงการพิเศษในชื่อ ผู้เฝ้าประตู เป้าหมายของโครงการไม่ใช่เพื่อต่อสู้กับอาคมด้วยอาคม แต่เพื่อสร้างพื้นที่ปลอดภัย พื้นที่ที่ผู้เคยถูกครอบงำ ถูกหลอกด้วยความสัมพันธ์ปลอมแปลงภายใต้ชื่อของความรัก สามารถบอกเล่าเรื่องราวของพวกเขา และเริ่มต้นการเยียวยา สำนักงานเล็กๆของโครงการตั้งอยู่กลางเมืองเชียงใหม่ ไม่มีป้ายใหญ่ ไม่มีสโลแกนดึงดูดสายตา มีเพียงประโยคธรรมดาเขียนด้วยชอล์กขาวบนกระดานดำแขวนหน้าประตู ประตูนี้ไม่ได้พาคุณไปไกลมันแค่รั้งคุณไว้หากคุณกำลังจะตกลงสู่ความมืด วิลาไม่ใช่ผู้จัดการ ไม่ใช่ผู้นำ เธอนั่งอยู่ที่มุมห้อง ฟังทุกคนที่เข้ามา จากนักศึกษาหญิงที่เคยถูกชักชวนเข้าคอร์ส สมาธิพิเศษ โดยกลุ่มลับ ถึงคุณแม่วัยรุ่นที่เสียลูกไปเพราะเชื่อในการเปลี่ยนดวงที่ไร้แหล่งที่มา เธอไม่ตัดสิน ไม่สั่งสอน เธอแค่เล่าเรื่องของตัวเองด้วยน้ำเสียงช้า จริง และไม่สั่นอีกต่อไป ไม่นาน ผู้คนเริ่มเรียกเธอว่า ผู้เล่าเรื่องของการอยู่รอด แต่สำหรับวิลา เธอเป็นแค่คนหนึ่งที่เคยล้ม และวันนี้แข็งแรงพอที่จะพยุงผู้อื่นให้ลุกขึ้น ในงานพูดคุยลับกับนักศึกษาจิตวิทยาที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มีคนถามว่าเธอยังเชื่อในความรักไหม วิลาเงียบไปนาน ก่อนจะมองตรงไปยังสายตานับร้อยที่กำลังรอฟังคำตอบ ฉันเคยคิดว่าความรักเพียงพอแล้วที่จะทำให้ใครบางคนอยู่กับเราแต่ฉันผิด ความรักที่ไร้สติก็เป็นกับดักของหัวใจตัวเอง เราอาจไม่เลือกได้ว่าใครจะเข้ามาในชีวิตเรา แต่เราเลือกได้ว่าใครจะได้อยู่ต่อ เสียงปรบมือดังขึ้น ไม่อึกทึกแต่ยาวนาน และในชั่วขณะนั้น แววตาของผู้เคยเจ็บปวดก็เริ่มมีแสง ไม่ใช่เพราะมีคนมาช่วยพวกเขา แต่เพราะมีใครสักคนกล้าที่จะกลับมา เพื่อเฝ้าประตู และบอกพวกเขาว่าหลังความมืดยังมีทางออก บทเรียนจากเรื่องของวิลาไม่ใช่แค่คำเตือน แต่มันคือระฆังที่ปลุกคนทั้งรุ่นให้ตื่น เพราะความสัมพันธ์บางอย่าง แม้ไม่ได้เริ่มด้วยคำหลอกลวง แต่ก็เติบโตด้วยความทะเยอทะยาน การครอบงำ และศรัทธาที่ตาบอด ในสังคมที่มักยกย่องความรักเป็นสิ่งสูงส่ง หลายคนยอมแลกสติและเหตุผลเพื่อรักษาใครบางคนไว้ โดยไม่รู้ตัวเลยว่าพวกเขากำลังก้าวเข้าสู่พิธีกรรมไร้นาม พิธีที่ความรู้สึกคือเครื่องมือ และตัวพวกเขากลายเป็นเครื่องสังเวย ความรักที่แท้จริง ไม่เคยเป็นความเงียบ ไม่เคยบอกให้เรายอมรับความเจ็บปวดเป็นเรื่องปกติ รักแท้ไม่ทำให้เราสูญเสียตัวเอง และที่แน่ๆมันไม่เคยพาเราสู่ความมืด เรื่องของวิลาทำให้เรารู้ว่า อย่าหลับตาเชื่อคำสัญญาใดที่แลกมากับศักดิ์ศรีหรือจิตวิญญาณของคุณ ความเชื่อใจมีค่า แต่ไม่มีใครสมควรได้รับมันทั้งหมดหากพวกเขาไม่รู้จักปกป้องมัน และในบางครั้ง ความกล้าหาญไม่ใช่การเดินตามใคร แต่คือการกล้าหยุด กล้าพูดว่า ไม่ ก่อนที่ประตูจะปิดหลังเรา วิลารอดมาได้ แต่ที่สำคัญกว่า เธอเลือกจะก้าวต่อ ไม่ใช่ในฐานะเหยื่อ แต่ในฐานะ ผู้เฝ้าประตูสำหรับผู้ที่กำลังหลงทาง บทเรียนสุดท้ายคือ อย่ายอมแลกตัวตนของคุณเพื่อรักษาคนที่ไม่คู่ควร เพราะสิ่งเดียวที่คุณควรและมีสิทธิ์รักษาไว้ก็คือตัวคุณเอง เรียนคุณลุงคุณป้าทุกท่าน หากเรื่องราววันนี้ทำให้หัวใจของคุณเงียบลงชั่วครู่ หากสิ่งที่วิลาเผชิญทำให้เราเห็นว่าความมืดไม่ได้อยู่ไกล แต่มันอาจซ่อนอยู่หลังรอยยิ้ม คำสัญญา หรือความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนไม่อันตราย ขอให้ช่วยแชร์วิดีโอนี้ให้คนอื่นๆได้ดู เพราะบางทีแค่การแบ่งปันของคุณอาจช่วยให้ใครสักคนที่หลงทาง ได้เจอทางกลับบ้าน และอย่าลืมกดติดตามช่อง สุขใจในบั้นปลาย เพื่อร่วมเดินทางไปกับเรื่องราวที่สะเทือนใจ ซึ่งเราไม่ได้เพียงแค่เล่าถึงอดีต แต่เรากำลังจุดแสงขึ้นในความทรงจำที่เคยมืดมิด เพราะบางครั้งแค่มีใครสักคนยืนเฝ้าประตู ก็เพียงพอแล้วที่จะกันทั้งโลกแห่งความมืดไม่ให้เข้ามา